นี่ครับคุณเชอรี่
ค่ะ
บ้านที่คุณเชอรี่ซื้อสวยไหมครับ
สวยดีค่ะ ชมพูชอบไหมลูก
สวยและน่าอยู่มากๆเลยค่ะ แต่ มันไม่น่ากลัวแน่นะคะแม่
ไม่น่ากลัวหรอก แม่สแกนแล้ว ผ่าน
ดีเลยครับ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ อยู่กันให้สบายนะครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ห้องสวยดี เออ อาทิตย์หน้าแม่ต้องไปสัมมนานะ ชมพูอยู่บ้านคนเดียวอ่ะ คอยดูประตูหน้าต่างปิดให้เรียบร้อยนะจ๊ะ
แต่ หนูกลัวแม่
กลัวอะไรไม่เห็นมีอะไรเลย ไปไปไปเก็บข้าวเก็บของกันดีกว่านะไป เอ๊ะใครมานะป่านนี้ นะ ชมพูไปเป็นเพื่อนแม่หน่อยปะ สวัสดีค่ะ
ผมชื่ออะตอมครับ อยู่ข้างบ้านของคุณทั้งสองคน
อ๋อ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
ครับผม มีอะไรให้ผมช่วยเนี่ยบอกผมได้เลยนะครับ ผมยินดีช่วย ขอตัวนะครับ
อะตอมนี่ก็หล่อดีนะลูก
ก็หล่อนะแม่ แต่หนูรู้สึกว่าเขาดูแปลกๆอะ
อ้าวเหรอ
แต่ก็ช่างเหอะ เราไปจัดของกันต่อดีกว่าแม่ไป
เออไปไปจัดของดีกว่าปะ
โดนไหมคะแม่ตรงนี้
โอ้โห
อืม
แจ๋วจริงๆเลยลูกแม่เนี่ยฝีมือดีจริงๆ
คุณเชอรี่ครับ คุณชมพูครับ
สงสัยอะตอมจะมาละ
เดี๋ยวหนูไปดูเขาเองค่ะแม่
จริงๆเลยนะลูกแม่เนี่ย
เดี๋ยวมานวดให้ใหม่นะคะ
จ้า
อ้าว สวัสดีค่ะพี่อะตอม
อ้าวชมพู พี่มากวนเราวะเนี่ย
เอ่อ ไม่ค่ะ แล้วพี่อะตอมมีธุระอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อ พอดีพี่เหงานิดหน่อยพี่เลยไปซื้อกับข้าวที่ตลาดมา ว่าจะมาขอกินข้าวด้วยหน่อยอ่ะ
เอ่อ พวกเรากำลังกินข้าวกันอยู่พอดีเลยค่ะ
อ๋อ งั้นดีเลย พี่ขอไปกินข้าวด้วยนะ คุณแม่สวัสดีครับ
ดีจ้า
โอ้โหกำลังทานข้าวกันอยู่เหรอครับ
จ้า
กับข้าวน่าทานจังเลย งั้นผมขอทานด้วยได้ไหมครับ
เชิญจ้ะ
อ๋อ ผมเอาแกงที่ผมทำเองมาแจมด้วย เดี๋ยวผมเอาไปใส่ชามให้นะครับ
จ้ะ
แม่ทำไมเขาถึงรู้หมดเลยอะว่าเรากำลังทำอะไรหรือว่า บ้านเราวางของไว้ตรงไหน
คิดมากนะยายชม เขาคงสนิทกับเจ้าของบ้านเก่าอ่ะก็เลยรู้ว่าของอยู่ที่ไหน อีกอย่างนะ แกก็นิสัยดีคงไม่มีอะไรมั้ง
หนูก็หวังว่าจะเป็นแบบนั้นนะแม่ กินข้าวกัน
มาแล้วครับ
อืม
จะบอกว่าแกงนี้อร่อยมากเลยนะครับผมทำเองกับมือเลย ลองชิมกันไหมครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวผมตักให้นะครับคุณชมพู
ขอบคุณค่ะ
งั้นเดี๋ยววันนี้ผมล้างจานให้นะครับ
ขอบคุณค่ะพี่อะตอมดีเลยเวลาแม่ไม่อยู่บ้านหนูจะได้มีพี่อยู่เป็นเพื่อน
ได้เลยครับ เดี๋ยวผมเก็บจานให้
ชมพูแม่ไปประชุมสัมมนาก่อนนะเดี๋ยวจะรีบกลับจ้ะ
ค่ะแม่แต่แม่รีบกลับมานะคะหนูไม่อยากอยู่บ้านคนเดียวอ่ะหนูกลัว
ถ้ากลัวเขาไปเรียกอะตอมมาอยู่เป็นเพื่อนนะ อาจารย์เดี๋ยวแม่รีบกลับมานะ <laughs> อ้าวอะตอมจะไปไหนเหรอ
อ๋อพอดีผมจะไปตลาดนะครับ คุณแม่จะไปไหนครับเนี่ยวันนี้แต่งตัวสวยเชียว
พอดีแม่มีสัมมนาเออฝากชมพูด้วยนะ
อืม แล้วชมพูอยู่ในบ้านเหรอครับ
จ้ะ งั้นแม่ไปก่อนนะ
ได้ครับ
จ้ะโชคดีค่ะ
วันนี้ชมพูเสร็จกูแน่
อืม อยู่บ้านคนเดียวทำไมมันน่ากลัวขนาดนี้เนี่ย แม่นะแม่เมื่อไหร่จะกลับมา อืมแม่มาแล้วเหรอ กลับมาแล้วเหรอคะแม่ พี่อะตอม
ใช่พี่เอง พี่เห็นน้องชมพูอยู่คนเดียวอ่ะ พี่กลัวว่าน้องจะเหงา พี่ก็เลยว่าจะมาอยู่เป็นเพื่อนอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวแม่ก็กลับมาแล้ว
พี่อยู่เป็นเพื่อนได้นะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เหงาหรอ
ออกไปได้โรคจิต
อย่าดื้อสิ พี่แอบมองเราอยู่ทุกวัน วันนี้ก็คงเป็นโอกาสดีแล้วสินะ ที่พี่จะได้มาสารภาพรักกับน้องชมพู พี่ชอบน้องชมพูนะจ๊ะ จะหนีไปไหน ชอบความรุนแรงเหรอเราอะ
หนูว่านะพี่อย่าทำอะไรหนูเลยนะ บอย
วันนี้มึงเสร็จกูแน่
ไป
ชอบให้เหนื่อยอยู่เรื่อยเลยนะ
ไป
เล่นบทเพื่อนบ้านแสนดีมาตั้งนาน วันนี้ไม่เหนื่อยละ
ไป
ทำอะไรเนี่ยฮะมึงจะข่มขืนลูกกูเหรอฮะจับไปเลยคุณตำรวจไอ้โรคจิตเนี่ย
ไอ้แกบอกว่าจะกลับมาตอนดึกๆไง
พวกกูสงสัยนะทำไมถึงมาตีสนิทกับพวกกูไปไปขังข้างล่างให้เข็ดเลยโรคจิต ไป
ลูกแม่ลูกแม่ใจเย็นนะคะลูกโอ้ยใจเย็นนะคะลูกกลัวนะคะแม่มาแล้วนะลูกนะต่อไปแม่จะไม่ให้ลูกอยู่คนเดียวแล้วนะลูกนะโอ้ย